สวัสดีตอนเช้าจาก Melbourne นะคะ วันนี้อากาศดีขึ้นแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้หมอกปกคลุมทั้งเมืองเลยแบบมองไม่เห็นอาคารที่อยู่ไกลเกินกว่าร้อยเมตรก็ไม่เห็นแล้วอะน่ากลัวมาก ถ้ามองจากตรงนี้จะดูเหมือนอากาศแย่มาก แต่ว่าพอเราเดินลงไปข้างล่างแล้วอะไปเดินในเมืองแล้วอะมันก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้น แต่ว่าแต่ก็ใส่หน้ากากกันไว้นะคะ เมื่อวานก็เลยเหมือนว่าใช้เวลาทั้งวันไปกับการพักผ่อนนะคะ แต่แค่ออกไปทานมื้อเที่ยงแล้วก็เดินห้างที่อยู่แถวๆที่พักก่อนกลับห้องมาก็ซื้อของสดมาทำอาหารเย็น แต่วันนี้อากาศดีขึ้นเยอะมากๆแล้ว จะได้ออกไปเที่ยวกันแล้วค่ะ เตยนั่งแทรมจากในเมืองมาถึงที่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เตยอยู่ที่ National Gallery of Victoria นะ ดูจากข้างนอกดูใหญ่มากเลยเนาะ ใหญ่มาก อาคารใหญ่มาก แต่ว่าเท่าที่เตยได้อ่านมาจากใน Google แล้วก็เว็บไซต์ของที่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายวิดีโอ จะถ่ายรูปมาฝากแทนนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ
แกลเลอรี่ที่นี่มีงานแสดงหลายแขนงมากเลยไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ภาพวาด ภาพเขียน ภาพพิมพ์ ประติมากรรม มัลติมีเดีย จากศิลปินทั่วโลก หลายทวีป หลายยุคสมัย เรียกว่าจบครบ all in one เลยทีเดียวนะคะ ที่นี่เข้าชมฟรีมีเพียงนิทรรศการพิเศษเท่านั้นที่อาจจะมีค่าเข้าชมเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อย ใครที่อินกับศิลปะมากๆเนี่ยเตยแนะนำว่าควรใช้เวลาที่นี่ หนึ่งถึงสอง วัน เพราะมีงานแสดงมากถึง เจ็ดหมื่น ชิ้นโดยประมาณ ส่วนเตยผู้ที่ไม่เข้าถึงงานศิลปะใดๆทั้งสิ้นใช้เวลาไปแค่ สอง ชั่วโมง ในการเข้าชมเพียงบางหัวข้อเท่านั้นนะคะ เท่าที่เตยได้เดินดูงานแสดงมาเนี่ยส่วนตัวชอบงานศิลปะของยุโรปมาก ส่วนรัสตี้ก็ดูสนใจงานศิลปะจากทางเอเชียมากเป็นพิเศษ
เตยออกมาจากแกลเลอรี่แล้วนะคะ ตอนนี้ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งของแกลเลอรี่จะมีสวนอยู่ ถ้าเราจะเดินไปเรื่อยๆ มันจะมีแลนด์มาร์คประมาณ สองสาม ที่ในสวนนี้ เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ
นี่คือคุณหมอเอ็ดเวิร์ด แวรี่ ดันลอป เป็นศัลยแพทย์เชลยศึกที่ได้รับการยกย่องจากการช่วยชีวิตและรักษาเชลยศึกที่สร้างทางรถไฟสายมรณะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
What? You're working next week?
Hmm.
I'm working next week too.
How can I play games in the morning? Welcome to the Shrine of Remembrance in Melbourne. It's a memorial to the World Wars. We're gonna go inside and have a look around.
Welcome to the Shrine of Remembrance. One of the features of this memorial to Victorian soldiers Women is the unique ray of light. This light symbolizes peace after war. A short service of remembrance, which incorporates a simulation of the ray of light, takes place at the sanctuary of the shrine on the
ตอนนี้เตยขึ้นมาอยู่ข้างบนของ Shrine of Remembrance แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน แต่ว่าจะให้ดูวิวที่อยู่ข้างหลังก่อน เป็นวิวของเมืองที่อยู่อีกฝั่งนะคะ ข้ามแม่น้ำ Yarra ไป แต่วิวของฝั่งนี้ก็มีแหละ อยู่ในนั้น <laughs> สวยมาก เขาทำไว้ดีมากเลยอะสวยและยิ่งใหญ่จริงๆ
พอเดินเข้ามาในตัวอาคารก็จะเจอโถงที่มีอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางอะคนเขาจะมายืนล้อมอันนี้แล้วระลึกถึงทหารที่ไปร่วมรบในแต่ละสงครามนะคะ แต่ว่าเตยไม่แน่ใจว่าเขาทำกันตอนกี่โมง ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนอะก็จะเห็นหลังคาที่อยู่สูงมากๆเลย เหมือนเป็นปล่องทรงกรวยแหลม ตรงฐานก็จะมีภาพนูนจำลองเหตุการณ์ช่วงสงครามด้วย รอบห้องโถงเมื่อกี้จะมีทางเดินแคบๆสี่ด้านเลย บนผนังเขาก็จะมีธงชาติของประเทศพันธมิตรแขวนไว้นะคะ ข้างล่างก็มีรายชื่อทหารที่ไปร่วมสงคราม เราได้แผนที่แกลเลอรี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตามลูกศรสีแดงก็แล้วกันจะได้ไม่งงเนาะ แกลเลอรี่ที่นี่รวบรวมเรื่องราวของสงครามแต่ละครั้ง มีข้อมูลในแบบรูปภาพ วิดีโอ แบบจำลอง เครื่องแต่งกายและข้าวของเครื่องใช้ของเหล่าทหาร โดยส่วนตัวเนี่ยประทับใจการนำเสนอโดยการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอที่มีแผนที่กับรูปภาพประกอบ เพราะว่าเข้าใจง่ายดีนะคะ
In the Greek and Crete campaigns, thirteen hundred Australians were killed or injured, and more than four thousand were captured, along with thousands of British and New Zealand troops. Meanwhile,
หลังจากที่เตยได้เดินดูงานไปสักพักแล้วเนี่ยก็เริ่มรู้สึกหดหู่กับความเสียหายและการสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่ก็เดินดูจนจบครบ แต่คิดว่าควรเผื่อเวลาอย่างน้อยประมาณ สอง ชั่วโมงสำหรับการเดินชมในตัวอาคารทั้งชั้นบน ห้องโถง แล้วก็ชั้นล่าง ส่วนข้างนอกก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็สวยดีนะคะ ถ้าเดินถ่ายรูปแป๊บๆก็เสร็จแล้ว สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำให้หาอะไรบันเทิงเริงใจทำหลังจากที่ออกจากตัวอาคารนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เห็นอาจจะทำให้รู้สึกเศร้าซึมซึมเศร้าได้
Melbourne Observatory walked in the gate over past the bathrooms. <laughs> This kids thing over there that I'm standing at, and then we walked across the river here, not river, lake, well, swamp, <laughs> over around, and then we went to those bathrooms over there. And now we've walked down past here, and we're at sea.
We are going to
The volcano.
ten D to catch the tram back to the city.
D. Hmm. It's got like huge
เป็น Botanical Garden ของเมลเบิร์นนะคะ
เตยเดินมาเจอ La Trobe Cottage ค่ะ บ้านหลังนี้เป็น Melbourne's oldest surviving building นะคะ สามารถเข้าไปชมข้างในได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้ว เราก็เลยจะเดินดูรอบๆบ้านเฉยๆก็พอ หลังเล็กเนาะแต่น่ารักมากๆเลย
ออกมาจากการ์เด้นแล้วค่ะ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วเกือบทุ่มนึงแล้ว ใช้เวลานานกว่าที่คิดไปเยอะเลย เดี๋ยวจะกลับไปใน ซี บี ดี แล้วนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรกินกัน อาจจะทำอาหารกินแหละ เจอกันค่ะ สวัสดีวันใหม่ค่ะ ตอนนี้เตยอยู่ที่ Central Station นะคะกำลังจะนั่งรถไฟไปที่ Belgrave Station ค่ะ เราอยากจะไปนั่งรถไฟที่เรียกว่า Puffing Billy นะคะ เตยอยู่ที่ Puffing Billy แล้วนะคะ ข้างหลังก็คือรถที่จะพาผู้โดยสารไปยังสถานีต่างๆ ค่ะ แต่ว่าเรื่องก็คือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เตยยังไม่อยากจะซื้อตั๋วแล้วก็เดินทางไปกับ Puffing Billy ในวันนี้ ครั้งหน้าถ้าเตยได้มีโอกาสมาเมลเบิร์นเตยต้องได้นั่งรถไฟนี้แน่นอน ตอนนี้เราก็ยังเหลือเวลาในตอนบ่ายอยู่นะคะ เตยก็เลยคิดว่าจะไปเดินเล่นในแถวนี้ที่สะพานอะไรสักอย่างนี่แหละที่เราจะเห็นขบวนรถไฟเนี่ยแล่นผ่าน แล้วจากนั้นเราก็จะเดินกลับมาที่สถานี Belgrave นะคะ แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับ ซี บี ดี ค่ะ เตยเดินมาถึงสะพานที่จะไว้ดูรถไฟแล้วนะคะ เป็นสะพานไม้ที่รถไฟเขาจะผ่านมาในอีกประมาณ สิบ นาที ก็นั่งรอกันต่อไปเขาสวยดีนะ เท่าที่เห็นจากตรงนี้คือข้างล่างมีลำธารแล้วก็เหมือนเป็นสวนเล็กๆแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปนะคะ มีป้ายอยู่ว่าไม่ให้คนภายนอกเข้าก็เลยได้แต่นั่งอยู่ตรงนี้ ใครจะมาที่เนี่ยมีที่จอดรถอยู่นะคะ มีรถมาจอดเพิ่มอีกประมาณ สาม คัน น่าจะมาดูวิวเหมือนที่เรากำลังทำเนี่ยแหละ แดดมันร้อนนะก็นั่งรอในรถได้เลย เห็นร่มๆอย่างนี้คือแสบตามาก It's coming ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ คุ้มมากเลยอ่ะ เห็นคนเขาโบกมือจากข้างบนแล้วก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้มาดูที่นี่
ตอนนี้เตยอยู่ที่ Princess Pier นะคะ ที่เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในท่าเรือหลักของพอร์ตเมลเบิร์นเลย ไว้ทั้งคนส่งสินค้าและผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้อพยพย้ายถิ่นฐาน ท่าเรือเนี่ยเคยมีรางรถไฟยาวไปตลอดทางเลย พอผู้โดยสารเขาลงเรือมาก็สามารถขึ้นรถไฟต่อได้ทันที ต่อมาก็เริ่มชำรุดทรุดโทรม ส่วนที่ซ่อมได้ก็กลายเป็นรางโล่งๆ ให้คนมานั่งเล่นตากลมตกปลาอย่างที่เห็นเนี่ย ส่วนที่เสียหายเกินเยียวยาก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เราเห็นแต่ตอไม้หลายรีวิวเนี่ยแนะนำให้มาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่อื่น เพราะว่าตอนนี้เพิ่งห้าโมงครึ่งไม่สามารถรออีกสามชั่วโมงได้ มันนานเกินไป น่าจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า
Dinner from Lord of the Fries. We got onion rings, potato chips, kumara chips, and a fake chicken burger, because this is all vegetarian food. It looks about right from the side of it, but that sticker looks wrong. <laughs>